สวัสดีครับ วันนี้ก็มีนะครับ รถตัก ฮิตาชิ TCM นะครับ รุ่น ZW หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ขนาด ตักประมาณ สาม คิวนะครับ รุ่นนี้จะเทียบเท่าโคมัสุ ดับเบิลยู เอ สามร้อยยี่สิบ รุ่น หก นะครับ พัดลมก็จะใช้ ปั๊มแยกแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ดึงจากรอบเครื่อง เครื่องยนต์เป็นคัมมินนะครับ คิว เอส บี หกจุดเจ็ด นะครับ Common Rail แผงหม้อน้ำไรสวยนะครับ คันนี้ สีนี้มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ อ่าเหมือน แต่มาลองดูตัวจริงก่อนได้นะครับคันนี้ ว่ามันสวยนะครับ แถมตัวนี้ได้ ราคาไม่แพงนะครับ ในเทคโนโลยีที่เป็นแบบ รถรุ่นใหม่ๆนะครับ ราคานี่แบบ ถูกมากนะครับ นี่ครับ คิว เอส บี หกจุดเจ็ด นะครับ หกสูบ Common Rail เนื้อตัวจะดูด่างๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า สวยครับ มัน ไม่ได้ผุอะไรนะครับคันนี้ รุ่นนี้เป็น TCM ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะน่าจะโดนไปยุบรวมกับฮิตาชิแล้วนะครับ ในเรื่องของรถตักนะครับ เพราะหลังจากรุ่นนี้ก็จะ ไม่เห็น รถตัก TCM แล้วนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ สิ่งพิเศษอีกอีกอย่างนะครับ คันนี้มันใส่เบาะ ริคาโร่นะครับ เบาะรถแข่งนะครับ ใส่มาจากที่ญี่ปุ่นเลยนะครับ นั่งสบายมาก ในรถใหญ่ๆก็จะเป็นแบบสอง control นะครับ แต่จะนิ่มกว่ารถรุ่นเก่านะครับ ใช้แค่นิ้วก็เหลือแล้วครับ อ่า อันนี้ก็จะขับได้ทั้งออโต้และแมนนวลนะครับ โดยที่เรามาตั้งที่ตรงนี้นะครับ น่าใช้นะครับคันนี้ เป็นรถรุ่นใหม่แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มาลองดูตัวจริงก่อนได้นะครับ ที่บริษัทไทยทรงพลนะครับ ใครที่หารถขนาดประมาณสามคิวอยู่ก็มาดูก่อนได้นะครับผม ขอบคุณครับ